ทุบตะไคร้ กระเทียม หอมแดง ลงก้นหม้อ เติมน้ำส้มโตนดหรือน้ำส้มสายชูในปริมาณที่พอจะท่วมตัวปลา ใส่เกลือ น้ำตาล ขมิ้น ตั้งไฟให้เดือด ใส่ปลาหมอที่นำไข่ออกนอกลำตัวของปลา เพื่อให้ไข่ปลาสุกได้ทั่วถึง ตั้งไฟเคี่ยวให้งวด ประมาณครึ่งชั่วโมง ให้เหลือน้ำขลุกขลิก ใส่ใบมะกรูดและพริกสด ตักเสิร์ฟได้ เพียงแค่นี้ก็จะได้ตุกปลาหมอ ครบรส เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม
ปลาหมอชำแหละ ปลาหมอชำแหละพร้อมเครื่องแกงผสมกะปิแท้ มีเครื่องแกงส้มและเครื่องแกงเผ็ด ปลาหมออาบเกลือ ทอดในน้ำมันท่วมตัว กินได้ทั้งเกล็ด มีรสชาติกรอบๆ ปลาหมอหมักเกลือ หมักเกลือปลาสด เนื้อกรอบนอกนุ่มใน
ไข่ปลาหมอ นุ่ม หวาน มัน
ปลาหมอส้ม ปลาหมอร้า ปลาร้าใต้ ปลาหมอแดดเดียว กะปิแท้ผลิตด้วยกรรมวิธีพื้นบ้าน เค็มน้อย ไม่ปนแป้ง ไม่เจือสี ไม่ใส่ผงชูรส